เอาวะ วางระเบิดนะฮะ จุดนี้ เริ่มต้นได้อะไรที่สร้างสรรค์ก่อนเลย
สร้างสรรค์ก่อนนะ
นะไปอะไรตามไปตามความฝันเขาเลย ทำไมพี่เก็บตกวะ เอื้อไปก่อนเพื่อนเลย มาละเอาจริงละ
ดักจริง
เมื่อกี้ลองเฉย อยู่ข้างบ้านเต็มเลย
น่าเจ็บตัว
บอกว่า ปรับเร่งความเร็วไม่ค่อยถนัดเลยขอตั้งค่าแป๊บนึง
ใช่ เรียบร้อย
ศพแรกผ่านไป
ศพสองศพสามไม่ค่อยปลอดภัย หลงผิดโดนไม้เบสบอลตีตายใช่ไหม <laughs> จบเลยนะพี่เราเหยียบกับระเบิดตาย
เพื่อนด่ายัง <laughs> เพื่อนด่ายังเล่นที่อะไร พี่ไม่ มันเร็วเกิน
เฮ้ย
<laughs> มันเร็วเกิน
พี่ทำอะไร
มันเร็ว
พี่โดนพกยิงตายไม่ได้นะ
มันเร็วเกิน
พี่จะโดนพกยิงตายไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะพี่หาดูก่อนว่ามันปรับอ๋อนี่ไงความไว
โอ้โหถอยหลังมันเดินเหยียบระเบิด ตาย
เนี่ยเห็นไหม มันคุมไม่อยู่ คุมเป้าไม่อยู่ sniper สวย มีกี่ตัวนะ โอ้สองสามตัวเลยข้างๆเลย เหมือนใส่หูฟังผิดด้านยังไงไม่รู้ว่ะ เฮ้ย
กระสุนก็น้อย กระสุนก็น้อย
อะไรวะเนี่ย
กระสุนก็น้อยยิงไม่โดนนะ
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
กระสุนปืนมันก็น้อยนะ
เดี๋ยวนะพี่ยังวุ่
ยิงไม่โดนนี่แล้วใหญ่เลย
นวายกับความเร็วอยู่
จะเป็นยังไง เพื่อนเราไม่ได้ไปเอาปืนไปวางนะ เอาระเบิดไปวาง ร้อย
เดี๋ยวว่าต้องตามเก็บคนละ เพื่อนไม่ระเบิดมาวาง
บนบ้านบนบ้าน มีผมมี
อยู่บนบ้านมีนะ
หลอน
สองสามตัวเลย
อ้าวกำลังจะวิ่งเลย
กำลังวิ่งขึ้นมา เอ้ยกำลังวิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งขึ้นนะ
วิซ้ายมา
โอ้โห
เพื่อนไม่รู้เรื่องเลยเลยเพื่อนไม่รู้เรื่องเลยเลย
ทำไมช่วงนี้ยิงไม่ค่อยโดนเลย โอ้โห แมนโอวอร์
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆด้วย
ไปนู่นแหละ จะไประเบิด
น่าจะมีสไนหนึ่งน่าจะมีสไนหนึ่งแล้วก็คนหนึ่ง
เอาเลยสองอ่ะ
ได้ ได้ ตัวเดียวเมื่อกี้อยู่ตัวเดียวเมื่อกี้อยู่ข้างล่างบ้านเราตัวนึง นี่ไงหลัง
นี่มาแล้ว
อุ้ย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 
หนี ไอ้เหี้ยอย่างเยอะกลับมาตั้งหลักก่อนทุกคน
ฐานก็มีแต่ยิงไม่ถึง
ไปเลยเฮ้ยโอ้โหตายได้กันนะ
อ้าวนี่ไง
จอดเลือดไปตั้งเยอะ เฮ้ย NA เอาแล้วไง
ตรงฐานมันมีตัวหนึ่งตรงฐานมันมีตัวหนึ่งพี่ มาแล้ว ฐานมันมีตัวฐานมันมีตัว บนบ้าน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 เมื่อกี้
เอื้อ
ตรงข้ามเลย
บอกไม่ทัน นึกว่าอยู่บนบ้านหัวหนูแล้วนะ วาง เรียบร้อย
อะไรวะ
ไอ้โถ่เอ้ยเกือบใส่เกือบจะพลิกได้แล้ว
อะไรวะ โอ้
เอาวะงานนี้
จะเจอพวกเล่นบั๊กไหมนอ
อาจจะมีมานะ
เมื่อกี้เล่นกับพี่เขาไปแล้วตกไปหนึ่งทีครับลบไป50
-50 เลยเหรอ
หลบหน่อย
ลบพี่ลบแค่13เอง
เที่ยงระเบิดไฟไปแล้ว
มีตึกเข้าตึกตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยมี ร้อย
โอ้แทบไม่ต้องยิงใครเลยนี่เกมนี้ ดุเกิน
เฮ้ยพี่ปันนี่แค่เราไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ เอาเหรอเจอพี่ปันเหรอ ใช่
เจอพี่ปันนะนี่
เตะออกไปแล้วไงรอบหนึ่ง ไม่ใช่รอบหนึ่ง ฝั่งโน้นเหรอ
ก็เจอพี่ปันนะนี่แค่เราเนี่ยปิดน้ำก่อน
ไม่
น้ำล้นละ
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ไง ที่พี่ให้ลงชื่อ
เก็บไปหนึ่งดิครับ
ด่านนี้ไม่เล่นเอได้ไงครับน้อง
ๆเก็บไปสองดิครับ
โอ้แทบไม่ต้องยิงอ่ะ เอาลูกไปที่อะไรดิ ไอ้เอ้ย
โดนล็อก
สามเนี่ยครับ
การ control
โอ้
เน่า
นี่ผมต้องช่วยพี่แล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่ต้องช่วยพี่ละ โถ่
พี่ปันนั่นนี่
โดนลัด เก็บไปพี่ปันนี่คนเก่าในแคนนะ อ้าวเหี้ยกูบั๊กอะไรเนี่ย ติด
โห ไอ้คู่
เอาหน่อยลูคัสเอาหน่อย ต้องเก็บทั้งตีนั่นแหละ อย่างงี้เก็บทั้งทีมไปเลย
นี่ โชว์ได้ช่อยหน่อยโชว์ได้ช่อยหน่อย
ยิงทะลุสองดิ เอ้ย ยิงเข้าข้างหลังว่ะ
เอาว่า
ข้างบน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  เอ้ยเอาเอือ โถ่เอ้ย
เลยหัว
ทำไมเอ้ยทำไมไม่กู้กัน
ขนาดว่าสไลด์รถ เอาตายหนึ่ง กูเลยกูไม่ทันละ
ไม่ทันละเก็บ
เล่นลิ้นว่ะ เฮ้ย โคตรเล่นลิ้นไอ้แก่เนี่ยไอ้แก่เนี่ยโคตรเล่น
ในห้องมีในห้องมีในห้องมี
เอ้ยมันไม่ตายวะอ๋อ
เรียบร้อย
เลือดเลยรถ เอาไปโซยดิอยู่ฐานเกิดมันตัวนึง
ฐานเกิดตายฐานเกิดตายตายหนึ่งตายหนึ่งควิกโคบหลังมา
กับเพื่อนตัวนึง
ตายหมดตายหมด
เห็นอะไรเลยเห็นอะไรเลยเห็นพี่
เออพี่จะเก็บรัวๆตรงนี้แหละ จับตาดูพี่ไว้ เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยจับตาดูไว้เรียบร้อย
โอ้ตอนนี้พี่จะไม่ยิงเลยใช่
อุ้ยโอ้
น้อยใจ
ศูนย์มาเลยศูนย์มาเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ฆ่ากันเลย
อีปันแบกอีปันแบกหน่อยเอาพี่ปันอย่าเล่นบั๊กขอร้องอย่าเล่นบั๊ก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 มันน่าแก่มันน่าแก่อย่าเล่นบั๊ก โอ้
มาแล้ว
ถ้าไม่เก็บระเบิดถ้าไม่เก็บระเบิดถ้ามันไม่เก็บระเบิดมันก็แพ้ เพราะว่ามันไปเก็บระเบิด
คือทำไมเล่นแบบเหมือนไม่มี <laughs> เล่นกันแบบ
ชนะพีพีแน่ถ้ายื้อเวลาน่ะ
ใช่ต้องพยายามต้องไปวนเวียนแถวจุดวางแล้วตอนนี้
ไม่ระเบิดมันอยู่ชั้นบนพี่
ไม่เอามาแล้วไง
ระเบิดอยู่กับเราเนี่ยว่ะ
เออ เอาละตาสุดท้ายพี่ขอยิงบ้างละ
ทำทีมละรอได้จังหวะก่อน
เฮ้ยแล้วใครมา อะไรมา ไม่คิดจะให้เล่นเลยเหรอ
อะไร เอาพี่ตายพี่จะตายแล้วเหรอนะ
โอ้โหโดนไฟลวกนิดหน่อยเข้าเอตัวนึง โอ้ พี่หยิบบอมมาตัวนึง
ไปเลยจ้าไปเลยจ้าไปเลยจ้าครบหนุ่มๆครบ
เอไปเลย
อันนี้พี่จะเอา EXP ครับ
ผมไปดูพี่ผมดีกว่าว่ะ จะยิงได้หรือเปล่า
ไปวะ
ได้แล้วตัวนึง
เอาวะโอ้โหมา
ได้แล้วตัวนึง
มาไม่เสียเที่ยวจริง
มาโคตรท้ายเกมอะพี่มาโคตรท้ายเกม
ตาดูพี่ไว้ ไงโธ่
สองตัวตาท้ายด้วย
อย่างน้อยก็ได้จบสวยปะ ถ้าปืน
ตานี้ไม่ไหวบอกไหวนะ
ถ้าปืนเสียงไม่ค่อยพอพี่ก็ไม่ค่อยอยากเล่น
เนี่ยผมเล่นปืนนี้อยู่เนี่ย
เสียงมันต้อง
เป็นที่ผมเล่น
ปืนไทย25
บุ้มบั้ม
ตอนนี้ damage แม่ง
อ๋อ ไปแต่สไนทองว่ะฝั่งนั้นอ่ะดูทรงน่าจะหงายหลังตึงอ่ะ
เอาแล้ว มันจะตายเพราะวิ่งเบียดกันนี่แหละ
มันสุ่มๆมาแม่งตายเฉย
สวย
เอาว่ะ
ยิงอะไรเยอะ เอา
ยิงไม่โดนเลย
โถ่เอ้ย
ยิงเหี้ยเนี่ยยิงไม่โดนเลย
แดเนียลกับสโคปของเขา
เฮ้ย สองตัวตัวหนึ่ง
เฮ้ยเก็บคนก่อนเหลือก็สไน
เอา
ไปไหน อีกตัวอยู่ไหน
ทางตรงอันตราย
เรียบร้อยพวกคู่เรียบร้อย
เรียบร้อย
จริงๆแล้วดูปืนพี่ก็รู้แล้ว
ว่า
โอ้ยเหี้ย
มันเล่นเกมไวป่ะน่ะ
โถ่เอ้ยกะว่าจะเน้นไปที่หัว
อุ้ยเหี้ยโดนฟันหัว
โอ้เรียบร้อย
อะไรครับเนี่ย
คิดว่านะ
เอาปืนเอาจริง
ไหนเนี่ย
โอ้ตายแม่งกระโดดยิง แม่งกระโดดยิงนั่นน่ะ
เอาให้ล้มเอาให้ล้มเออ
โอ้
สามตัวสองตัว
เดี๋ยวแดเนียลแบก
อ้วเดแบกเอา
ตัวเดียวตัวเดียววิ่งใส่ดีตัวเดียว
เป็นพกเป็นพก
วิ่งใส่ดี
วิ่ง
โอ้โห
กำลังวิ่งไง
จะแบกจะแบก
เอาดิเอาดิ เอาเพื่อนไม่ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเน็ตเหรอ
เกิดอะไรขึ้นพี่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเนี่ยตรงรถบัสอ่ะเอ้า
พี่อาจเต็มหัวเลยยิงไม่โดนเอ้ยยิงไม่เข้าเลย คืออะไรวะ
จบแล้ว
นี่ไม่ได้มาพี่จริง เออเก็บไม่หมด
สองตัว
สวย
ระวังนะสไน
วิ่งก่อน
เพื่อนต้องเข้าชาร์จ
ในต้องวิ่งอ้อม
สไนซองอยู่ เออวะมีฟินิกซ์ด้วยนะ
ไหนพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวเพื่อนไล่
บนตึกได้ยินเสียงปะล่ะ
เพื่อนไล่ให้อยู่ ตึกซ้ายบนตึกกำลังขึ้นมาข้างหลัง
เรียบร้อย เป็นนิก
อยู่ข้างล่างอยู่กำลังขึ้นมา
เป็นเน็ก ตาย เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนคนนี้
เป็นเน็ก
สไลด์หนี
เนาะ
เป็นเน็ก
ไม่อย่ามา
เหี้ยเข้าผิด
ตอนนี้
แพ้นะ
ต้องไปเอาบอม
ด้านบนด้านบน
ข้างล่าง อย่ายิงค้างอย่ายิงค้าง
ขึ้นมาแล้ว
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกไปเอาบอม
ต้องเก็บระเบิด
บอมเลยบอมอยู่ข้างบน
บอมอยู่ข้างบนบอมอยู่ข้างบน เอ้าโลกเรียบร้อย
บอกช้าไปนิด
ไม่ช้าหรอก
ไปเลยไปเลยมันดูอีกบ้านนึงมันรอดักอยู่ นี่แต่
จบละ
โลกไอ้เหี้ย
นี่ไง
น่าเรียบร้อย ฟินิกเก็บไปแล้วฟินิกเก็บแล้วฟินิกเก็บไปแล้ว
เก็บบอมเก็บบอมเก็บบอม
เหี้ย พี่มีระเบิดใช่ป่ะวางเลย แล้วพี่วางตรงนี้ได้ไงวะน่ะ เกียน
ก็ปล่อยให้เพื่อนเล่นไปทีนี้
ปึ้งปึ้งสวย มาร์เก็ตตายหนึ่งตายสอง เพื่อนจะตาย เพื่อนปลาเติมไหม มาร์เก็ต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 เหลือมาร์เก็ตเหลือมาร์เก็ตมาร์เก็ตตัวหนึ่ง
เยอะเยอะเยอะ
ที่วางยัง
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
จะตายแล้วน่ะ สวยสวย
ไว้ได้
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ ตายฉลาดฉลาด
โอ้ไม่ทันว่ะเอ้าฆ่าตัวตายอ่ะพี่ พี่ชายเป็นไรอ่ะ
สะดุดล้มมาเมื่อกี้
เอ้ย
โถ่เอ้ยเราต้องแก้ความหล่อใหม่ละ